สวัสดีครับพบกับผมทีเด็ดเอวันนี้ก็มีฟุตบอลมาฝากกันสามคู่อีกเช่นเคยครับ เป็นค่ำคืนของวันที่ สิบสาม เดือนหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คู่แรกครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิด เตะกับลิเวอร์พูลครับ ส่วนลิเวอร์พูลนั้นเป็นเจ้าบ้าน จากฟอร์มหลังห้านัดหลังสุดนั้นเป็นฝ่ายลิเวอร์พูลเอาชนะไปถึง สาม เกมเสมอแค่ สอง เกมครับ ส่วนอาร์เซนอลนั้น ห้านัดหลังสุดนั้น เสมอ หนึ่ง เกมชนะ สอง เกมแพ้ไปถึง สอง เกมครับ วันนี้ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับ ถึงจะจัดชุดสำรองผสมตัวจริงก็ มองไปที่ลิเวอร์พูลครับ ให้ต่อปอครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือน ของแอตเลติกบิลบาโอครับ คู่นี้จึงมองไปที่ทีมรองครับแอตเลติก แอตเลติกบิลบาโอครับ ให้ลองหนึ่งลูกครับ ส่วนคู่ที่สามนาโปลีครับ เปิดบ้านรับการของฟิออน่า นาโปลีถือว่าฟอร์มเด่นกว่าครับ วันนี้ผมให้ต่อนาโปลีครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับ เอซีมิลาน เอซีมิลานเตะกับเจนัวครับ เอซีมิลานเป็นเจ้าบ้านช่วงนี้ เอซีมิลานมีลุ้นที่จะเบียดแย่งแชมป์ครับ อินเตอร์มิลานครับ วันนี้ผมจึงให้ต่ออินเตอร์มิลาน ลูกครึ่งควบครับ ให้ต่อเอซีมิลานลูกควบครับ ก็ หลังจากจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กับผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามอีกหนึ่งช่องทางครับ เพจฟุตบอลวิเคราะห์กันสดๆแบบวันต่อวันครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ